ลิซ่า blackpink ดังระดับโลกแต่ยังโดนดูถูก หลังมีข่าวลือซุ่มคบทายาทมหาเศรษฐี ต้องบอกเลยว่านาทีนี้กลายเป็นสาวที่สร้างความ impact ไปแทบทั่วทั้งโลกเลยก็ว่าได้สำหรับลิซ่าและลิสามโนบาล สมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังแห่งเกาหลี blackpink ซึ่งในตอนนี้ไม่ว่าลิซ่าจะทำอะไรหรือขยับตัวไปไหน สิ่งของหรือสถานที่ที่ไอดอลสาวคนนี้ไป ก็มักจะกลายเป็นที่นิยมในเวลาอันรวดเร็ว สร้างกระแส Talk of the Town อยู่เสมอ หรือแม้กระทั่งเรื่องของหัวใจ ก็มีข่าวลือออกมาอยู่บ่อยครั้ง โดยล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพที่เผยให้เห็นสาวลิซ่าอยู่กับชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ภายหลังนั้นถูกเปิดเผยว่าเป็นเฟเดริก อาร์โนล CEO หนุ่มวัย 28 ปี แห่งแท็กฮอยเออร์ ลูกชายเจ้าของกลุ่มธุรกิจ LVMH ผู้เป็นเจ้าของแบรนด์ดังอย่าง Tiffany & Co Dior Fendi Kenzo Sephora Princess and Yacht รวมไปถึงเซลีนและบูการีที่สาวลิซ่านั้นเป็น brand ambassador ให้อยู่ด้วย อย่างไรก็ดี ชาวโซเชียลพบลิซ่าและเฟเดริกอยู่ด้วยกันในปารีส ภาพที่ออกมานั้นทำให้ต่างตั้งข้อสงสัยว่าทั้งสองคนกำลังออกเดทกันอยู่หรือไม่ นอกจากนี้ก็ยังมีคลิปที่หลุดออกมา ซึ่งก็เผยให้เห็นว่าสาวลิซ่ามีความสุขมาก โดยเจ้าของคลิปที่เป็นคนโพสต์คนแรก ได้โพสต์พร้อมข้อความว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลิซ่ากำลังเดทอยู่กับลูกชายของกลุ่มธุรกิจที่มั่งคั่งที่สุดในโลก ซึ่งข่าวลือการเดทในครั้งนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันแน่ชัด แถมต้นสังกัดก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงใดๆ ทว่าเหล่าแฟนๆ ก็พากันคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้เพียบ โดยหลายคนแสดงความยินดีให้กับพวกเขา และคำนึงถึงความเป็นส่วนตัวของทั้งคู่ด้วย ขณะเดียวกันก็มีฝ่ายที่มองว่าทั้งคู่ไม่น่าออกเดทกัน เพียงแค่ทำงานร่วมกันเท่านั้น เช่นเดียวกับเพจชื่อดังอย่างทีวีไทยเล่นใหญ่ไปไหน ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นข่าวลือออกเดทว่าเคลียร์คลิปต้นเหตุก่อน น้องไม่ได้พิงไหล่ใคร น้องพิงเสา เราไม่เห็นแต่หน้าผู้ชายด้วยซ้ำซึ่งข่าวลือนั้นจริง ๆ มีมานานแล้ว เพราะเฟรดตาม take care แทบทุกงานที่ลิซ่าไป แต่กับจีซูไปแค่งานเดียว และโรเซ่ไม่เคยไป ทั้งที่อยู่ในเครือเดียวกัน ซึ่งบางทีก็เป็นไปได้ว่าแบรนด์ของลิซ่านั้นอยู่ภายใต้การดูแลของเฟรดเป็นพิเศษนั่นเอง จากนั้นเรื่องนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไร แต่กลับไม่วายถูกชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์ว่าอย่าลืมนะว่าน้องลิสคือสาวอีสาน ซึ่งสาวอีสานโดยธรรมเนียมแล้ว ส่วนใหญ่ก็จับฝรั่งรวยๆเป็นสามีกันทั้งนั้น อีกอย่างถ้ามีแฟนมีสามีรวยขนาดนี้ จะแคร์ใครอีกทำไม ก็ไม่แปลกที่จุดจุดจุดแต่ก็ดีแล้ว คบแต่งงานไปเลยก็ดี บลิงและพวก ship ลิสกุกจะได้เลิกเอามายุ่งกับจองกุก ซึ่งงานนี้ก็เล่นทำเอาทวิตเตอร์ลุกเป็นไฟเลยทีเดียว มีชาวโซเชียลเข้ามาตอบกลับเม้นต์ดังกล่าวเพียบ โดยมองว่าขณะลิซ่าใช้ความสามารถของตนเอง จนประสบความสำเร็จแทบทุกวันนี้ ก็ยังไม่พ้นคำดูถูกว่าคนอีสานเกาะผู้ชายกิน ไม่รู้จะเหยียดกันทำไม คนไทยด้วยกัน นี่มันปี 2023 แล้ว ไม่น่าจะมีความคิดแบบนี้ แค่ด้อยค่าคนที่สำเร็จมากๆ เพื่อปลอบใจตัวเอง และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ